สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนหัวข้อที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของการละลายของสารนะคะ การละลายของสารเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารนะคะ ซึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างเนาะนักเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอยู่นะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะเราลองไปดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก่อนเนาะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารนะคะยังคงความเป็นสารเดิมสารเดิมมีคุณสมบัติของสารนะคะสารเดิมอยู่อย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของสารที่คุณครูสอนไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการหลอมเหลวการระเหยการแข็งตัวการควบแน่นและการระเหิดนะคะและก็การละลายที่เราจะเรียนกันในวันนี้อ่าไหนเราลองมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนสามารถเปิดไมโครโฟนเพื่อตอบคำถามคุณครูได้นะคะ สาร ที่อยู่ในสถานะของแข็งฟังให้ดีนะสารที่อยู่ในสถานะของแข็งแล้วเปลี่ยนไปอยู่ในสถานะของเหลวสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะเปลี่ยนไปเป็นของเหลวอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการอะไรคะ กระบวนการอะไรลูกที่ทำ แบบทดสอบไปกระบวนการอะไรคะ
เหลวค่ะ
อะไรนะลูกดังๆหน่อยค่ะลูก
หลอมเหลวค่ะ
อ่าเก่งมากนะคะคือกระบวนการหลอมเหลวนะคะกระบวนการหลอมเหลวซึ่งวันนี้เราก็จะได้รู้ว่าการหลอมเหลวแตกต่างกับการละลายนะคะต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซอย่างเช่นน้ำนะคะเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำซึ่งจะต้องต้องอาศัยความร้อนเข้ามาช่วยใช่ไหมคะอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการอะไรลูก
การระเหยค่ะ
อ่าการระเหยถูกต้องนะคะการระเหยเนาะอ่าแต่ถ้ากลับมานะคะ
ค่ะ
แก๊สหรือก๊าซเนี่ยนะคะเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นของเหลวบ้างอ่าถ้าก๊าซเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นของเหลวอย่างเช่นไอน้ำนะคะเปลี่ยนไปเป็นก้อนเมฆอ่าอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการอะไรคะ
การควบแน่นค่ะ
อ่าเก่งมากนะคะกระบวนการควบแน่นเนาะอ่าแล้วแล้วถ้าของเหลวกลับมาเป็นของแข็งอันนี้ง่ายเลยอันนี้เรียกว่าการอะไรลูกของเหลวกลับมาเป็นของแข็งเรียกว่าการ
การแข็งตัวค่ะ
แข็งตัวค่ะ
อ่าเก่งมากการแข็งตัวนะคะแต่ถ้าของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวก่อนอันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรลูก
การระเหิด
การ ระเหิดนะคะการระเหิดนะคะถูกต้องนะคะนักเรียนเนาะ
ค่ะ
อ่ะซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการละลายและการหลอมเหลวว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะว่าการหลอมเหลวและการละลายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะเราจะเรียกสารที่เกิดการหลอมเหลวและการละลายเนี่ยยังไงบ้างนะคะอ่ะไปเรียนพร้อมๆกันเลยเนาะการละลายเนี่ยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเรานำสารนั้นน่ะใส่ลงไปในน้ำหรือนำสารนั้นใส่ลงไปในของเหลวนะคะของเหลวนั้นก็จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ อ่ะไม่ใช่ของเหลวนั้นนะคะสารที่เราใส่ลงไปเนาะจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำหรือของเหลวนะคะแสดงว่าสารนั้นน่ะเกิดการละลายอย่างเช่นคุณครูอยากกินโอวัลตินนะคะคุณครูก็ไปซื้อผงโอวัลตินมาใช่ไหมคะนักเรียนทุกบ้านเคยมีเนาะเคยกินเนาะเรียนเคยกินใช่ไหมนะคะคุณครูก็ไปเอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ โอวัลติน บางชนิดสามารถชงในน้ำเย็นก็ได้ชงในน้ำร้อนก็ได้ใช่ไหมคะนักเรียนคุณครูก็เอาน้ำมาแล้วคุณครูก็ฉีกซองเทผง โอวัลตินลงไปในน้ำใช่ไหมคะนักเรียนเราก็คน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 เห็นไหมอันเนี้ยคือเกิดการละลายละถ้าจะเข้าใจง่ายๆนักเรียนฟังให้ดีนะถ้าจะเข้าใจง่ายๆการละลายอะค่ะตัวเองต้องไปละลายร่วมกับสารอื่นนะคะถึงจะละลายได้เท่านั้นถ้าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะตัวเองจะไม่สามารถที่จะละลายด้วยตัวเองได้นะคะจะต้องไปละลายควบคู่กับน้ำหรือสารอื่นที่เป็นของเหลวนะคะนักเรียน สารละลายนะคะนักเรียนเนาะจะประกอบไปด้วย ตัวทำละลายและตัวถูกละลายจำไว้ให้ดีนะคะจำสองคำนี้ไว้ให้ดีว่าสารละลายจะต้องประกอบไปด้วยตัวทำละลายและตัวถูกละลายซึ่งคุณครูบอกไว้ว่าตัวทำละลายต้องมีปริมาณที่มากกว่านะคะตัวทำเห็นไหมคะตัวทำและตัวถูกนะคะตัวเองจะไปทำให้เขาละลายตัวเองก็ต้องมีปริมาณที่มากกว่า ถ้าไม่มากพอก็จะไม่สามารถที่จะไปละลายสารอื่นได้นะคะส่วนสารที่เป็นตัวถูกละลายเห็นไหมถูกเขาละลายนะคะสารนั้นเนี่ยจะต้องมีปริมาณที่น้อยกว่านะคะนักเรียนเนาะเราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะลองไปดูตัวอย่างกันเนาะ อย่างเช่น น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมประกอบไปด้วยน้ำกับน้ำตาลคุณครูถามนักเรียนว่าระหว่างน้ำกับน้ำตาลใครเป็นตัวทำละลาย
น้ำค่ะ
น่าก็ต้องเป็นน้ำอยู่แล้วนะคะซึ่งบนโลกนี้เนาะนักเรียนน้ำเนี่ยจัดเป็นตัวทำละลายที่ดีเลยนะคะน้ำจะเป็นตัวทำละลายเพราะว่าเวลาเราจะทำน้ำเชื่อมเราต้องใส่น้ำในปริมาณมากกว่าน้ำตาลใช่ไหมคะเนาะดังนั้นน้ำตาลก็จะกลายเป็นตัวถูกละลายเห็นไหมคะนักเรียนเมื่อเราใส่สารสองตัวนี้เข้าไปผสมกันปุ๊บน้ำตาลก็จะละลายนะคะเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเราก็จะได้เป็นสารใหม่เกิดขึ้นนะคะคือน้ำเชื่อมนั่นเองเนาะ
น้ำค่ะ
อ่ะต่อไปค่ะน้ำเกลือน้ำเกลือก็ประกอบไปด้วยน้ำกับเกลือแน่นอนว่าน้ำต้องเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือนะคะจะเป็นตัวถูกละลายนะคะถ้าเกลือมีน้อยกว่าน้ำนะคะเกลือก็จะไม่สามารถละลายได้นั่นเองอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะที่คุณครูยกตัวอย่างว่าคุณครูชงโอวัลตินคุณครูถามว่าในน้ำในน้ำโอวัลตินเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วยผงโอวัลตินกับน้ำใช่ไหมคะนักเรียนครูถามว่าใครเป็นตัวทำละลายใครเป็น
น้ำค่ะ
น้ำค่ะ
น้ำส่วนตัวถูกละลายคือคือ
ผงโอวัลติน
โอวัลตินค่ะ
อ่านะคะคือผงโอวัลตินถูกต้องนะคะอันเนี้ยเรียกว่าการละลายเข้าใจไหมคะการละลายเนี่ยเราจะต้องมีสารที่ไปละลายในน้ำหรือไปละลายในของเหลวอื่นนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนบอกว่าน้ำแข็งละลายอันนี้ถูกหรือผิดถูกหรือผิดน้ำแข็งละลายถูกหรือผิดลูกถูกหรือผิด
ผิดค่ะ
ผิดถูกต้องนะคะเห็นไหมว่ามันเป็นคำพูดที่เราพูดติดปากว่าน้ำแข็งละลายนะคะเราเรียกผิดนะคะนักเรียนเนาะที่จริงเนี่ยเราต้องเรียกว่าน้ำแข็งหลอมเหลวนะคะลูกเราต้องเรียกว่าน้ำแข็งหลอมเหลวนะคะวันนี้เราจะเรียกใหม่นะหลังจากที่เราได้ความรู้ไปวันนี้เราจะเรียกการหลอมเหลวและการละลายของสารใหม่นะคะอ่ะเราลองมาดูการหลอมเหลวการหลอมเหลวเหมือนเมื่อกี้ค่ะนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารจากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลวอย่างเช่นน้ำน้ำแข็งเนาะนักเรียนเราตั้งทิ้งไว้นะคะในขณะที่เราตั้งทิ้งไว้นั้นน่ะอุณหภูมิรอบข้างนะคะของแก้วน้ำเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่สูงกว่าหรือเรียกว่าอุณหภูมิรอบข้างเนี่ยมันร้อนอากาศร้อนใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้นะคะน้ำแข็งเนี่ยสามารถหลอมเหลวกลายไปเป็นน้ำเปล่าได้นะคะอันนี้คือการหลอมเหลวเนาะคือตัวเองนะคะหลอมเหลวด้วยตัวเองโดยมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เมื่อกี้การละลายนะคะนักเรียนตัวเองต้องไปละลายกับน้ำหรือของเหลวอื่นนะคะแต่การหลอมเหลวคือตัวเองละลายด้วยตัวเองโดยมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะนักเรียนอย่างเช่นการหลอมเหลวของเทียนไขอ่าเห็นไหมการหลอมเหลวของเทียนไขคุณครูถามว่าอย่างเทียนไขเนี่ยถ้าเราตั้งทิ้งไว้เฉยๆมันจะสามารถหลอมเหลวด้วยตัวเองได้ไหมได้ไหมได้หรือไม่ได้ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ไฟ
อ่านะคะหรือหรือหรือนักเรียนเนาะถ้าเกิดว่าเทียนไขเนี่ยมันเจอความร้อนเยอะๆอย่างเงี้ยนักเรียนความร้อนที่แบบความร้อนสูงสูงมากแต่ไม่ใช่ไฟนะแต่ไม่ใช่ไฟมันก็อาจจะสามารถรูปร่างของมันนะคะก็อาจจะบิดเบี้ยวได้นะคะอาจจะมีการหลอมเหลว นิดๆหน่อยๆได้นะคะแต่ถ้าเราจะเร่งการหลอมเหลวของเทียนไขเราต้องจุดไฟเห็นไหมคะอันเนี้ยคือการหลอมเหลวนะคะนักเรียนเนาะโดยใช้ความร้อน ต่อไปค่ะเนยเห็นไหมเนยเวลานักเรียนไปซื้อเนยมาจากร้านค้าแล้วนักเรียนก็แวะหลายที่เนาะเอาเนยใส่ในรถไว้นะคะแวะร้านนั้นร้านนี้นะคะกลับถึงบ้านเป็นยังไงลูก เนยก็หลอมเหลวใช่ไหมคะกลายไปเป็นเนยเหลวนะคะนักเรียนก็ทำยังไงดี ทำให้เนยกลับไปคืนสู่สภาพเดิมทำยังไงดีลูกทำยังไงดี
ไปแช่ตู้เย็นครับ
เอาไป อ่าก็เอาไปแช่แข็งนะคะดังนั้นเนี่ยเนยอ่ะนักเรียนจะออกจากช่องแช่แข็งแทบจะไม่ได้เลยนะคะยิ่งตอนนี้อากาศข้างนอกอ่ะร้อนนะคะนักเรียนจะใช้เนยทำขนมเนี่ยนะคะนักเรียนเอาออกมาวางข้างนอกแป๊บเดียวเนยก็สามารถหลอมหลอมเหลวได้แล้วเห็นไหมคะว่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นการหลอมเหลวนะคะไม่ใช่การละลายนะคะดังนั้นอย่าเรียกผิดว่าละลายเนยหน่อยไม่ได้นะคะต้องบอกว่าหลอมเหลวเนยนะคะเนาะน้ำแข็งหลอมเหลวอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เย็นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะสำหรับวันนี้ก็ง่ายๆค่ะเป็นใบงานออนไลน์นะคะเป็นใบงานออนไลน์คุณครูเชื่อว่าห้องป ห้าทับหนึ่ง จะทำใบงานออนไลน์ออกมาได้ถูกต้องนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่าเราผ่านการเรียนมาแล้วนะคะทั้งการหลอมเหลวทั้งการละลายนักเรียนสังเกตภาพดูให้ดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะตอบเนี่ยสังเกตภาพดูให้ดีก่อนว่ามันเป็นการหลอมเหลวหรือการละลายอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นภาพแรกค่ะเป็นรูปภาพของอะไรเนี่ยภาพแรกเนี่ย เป็นรูปภาพของอะไร ของอะไรลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต
อ่า
ค่ะ
ช็อกโกแลตใช่ไหมช็อกโกแลต คุณครูถามว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการละลายหรือหลอมเหลว
ละลายค่ะละลาย
แน่
ลายครับ
ละลายอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราเราเราติดปากไงนักเรียนเราติดปากเนาะนักเรียนความจริงเราต้องบอกว่าเป็นการอะไรลูก
เหลว
หลอมเหลว
หลอมเหลวถูกต้องนักเรียนคะเพราะว่าสมมุติว่านักเรียนจะทำขนมที่ใช้ช็อกโกแลตเป็นส่วนประกอบใช่ไหมนักเรียนนักเรียนไปซื้อช็อกโกแลตมาจากร้านค้าเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบที่มาในรูปแบบของของแข็งใช่ไหมคะนักเรียนนักเรียนจะต้องทำการหลอมเหลวก่อน
อารมณ์ เหลว
นะคะโดยที่เราจะไม่ให้เนื้อช็อกโกแลตเนี่ยสัมผัสกับไฟโดยตรงนะนักเรียนเห็นไหมดูวิธีการเขาจะใช้น้ำร้อนนะคะ อ่าตั้งน้ำก่อนนะคะเปิดแก๊สให้ความร้อนแล้วเราก็จะเอาภาชนะ ใส่นะคะ ช็อกโกแลตลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไปตั้งนะคะเพื่อให้ช็อกโกแลตมันหลอมเหลวเห็นไหมนักเรียนว่าเราไม่ได้ใช้น้ำหรือของเหลวผสมเข้าไปนะคะใส่เข้าไปในช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตเนาะเราจะให้ช็อกโกแลตเนี่ยหลอมเหลวเองโดยให้ความร้อนอ่าดูให้ดีๆนะนักเรียนอย่าอย่าใช้แบบว่า การที่เราพูดติดปากว่าละลายช็อกโกแลตละลายเนยอะไรแบบนี้นะคะน้ำแข็งละลายมาเป็นตัวตัดสินนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องเรียกให้ถูกนะคะกระบวนการสองกระบวนการเนี่ยแตกต่างกันเนาะดังนั้นนะคะมีอยู่ห้ารูปภาพทำให้ถูกต้องให้ได้คะแนนเต็มนะทำได้ไหม ทำได้ไหมคะห้าคะแนนเต็ม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะปห้าทับหนึ่งทำได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะไม่มีการบูรณาการนะคะนักเรียนเนาะอ่านักเรียนได้ตารางใหม่แล้วนะคะนักเรียนดูตารางด้วยเนาะจะไม่มีวิชาอื่นมาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์แล้วนะคะในชั้นป
ได้ครับ
ห้า นะคะแต่นักเรียนจะมีวิชา อ่าอาจจะเป็นวิชาสุขศึกษานะคะวิชาศิลปะนะคะเพิ่มเข้ามาในตารางเรียนของนักเรียนอีกสองชั่วโมงนะคะอ่ามาดูนิดนึงว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อ นะคะใครยังไม่ได้เช็คชื่อ ประพังกรมาหรือยัง พิชยุทธ ปรวัตรภาวัตรจิตติพัฒน์ ชนาทิพย์ นิชการ แล้วก็วราลีนะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อถ้านักเรียนเห็นชื่อตัวเองแล้วนะคะนักเรียนทำการเช็คชื่อให้เรียบร้อยเนาะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการ หลอมเหลวและการละลายไปเรียบร้อยนักเรียนคนไหนมีคำถามที่จะสอบถามคุณครูไหมคะ มีไหมคะ
ครูครับ
ค่ะว่าไงลูก
ถ้าทำงานเสร็จได้แคปหน้าจอส่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้านักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนเนาะนักเรียนคลิกเข้าไปทำใบงานออนไลน์นะคะนักเรียนไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะให้นักเรียน capture หน้าจอแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยโอเคไหมคะถ้าใครทำงานเสร็จแล้วนักเรียนไม่มีงานค้างแล้วนักเรียนก็สามารถไปพักสายตาไปพักผ่อนได้เลยนะคะแต่ถ้านักเรียนมีงานค้างวิชาอื่นอยู่นักเรียนต้องเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะ เข้าใจไหมคะอ่ะโอเคเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะวันพรุ่งนี้นะคะอ่าป ห้าทับหนึ่งก็ยังคงเป็นคาบสี่เหมือนเดิมนะคะคาบที่สี่เหมือนเดิมเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดีครับ
เลยครับ